เกาหลีใต้นี่เป็นประเทศที่มีคนไทยก็เดินทางไปทำงานอยู่ที่นั่นเยอะเหมือนกันนะคะ โดนจับเพราะเป็นผีน้อยเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายก็มี ดูแล้วเกาหลีใต้ก็น่าจะมีความเจริญของบ้านเมืองเรื่องเศรษฐกิจมากกว่ากัมพูชา แต่ทำไมถึงมีหนุ่มสาวชาวเกาหลีใต้ถึงต้องการจะเดินทางไปทำงานที่กัมพูชา แก๊งพวกนี้หลอกลวงว่าอย่างไร สำนักข่าวของเกาหลีใต้นะคะซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของเกาหลีใต้เนี่ยนะคะก็ได้มีการรายงานข่าวฉบับนี้รวมถึงนักข่าวเองก็ได้มีการแฝงตัวเข้าไปทำทีเหมือนกับว่าตัวเองก็สนใจในการสมัครงานที่กัมพูชาด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ในโลกออนไลน์โดยเฉพาะในสังคมของเกาหลีเนี่ย มีโฆษณารับสมัครชาวเกาหลีใต้ไปทำงานเยอะมากๆนะคะโดยมีข้อความเช่นไปทำงานที่มีรายได้สูงในต่างประเทศรวมถึงในบางโฆษณาเนี่ยก็มีระบุด้วยว่าที่พักหรูตั๋วเครื่องบินฟรีแล้วก็หลอกล่อด้วยรายได้ค่ะว่ามาทำงานที่นี่คุณจะมีรายได้ถึง 8,900 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนหรือเกือบ 300,000 บาทเลยทีเดียวเนี่ยนะคะโดยผู้สื่อข่าวคนหนึ่งของ Korea Times ค่ะได้ สวมบทบาทก็คือแซงว่าตัวเองเนี่ยสนใจที่จะสมัครงานตามโฆษณาชิ้นหนึ่งที่ได้รับ ในโลกออนไลน์แล้วปรากฏว่าพอบอกว่าสนใจนี่นะคะก็มีการตอบกลับจากปลายทางภายในเวลาแค่5นาทีก็ตอบกลับเข้ามาทันที โดยผู้จ้างงานเนี่ยบอกตามตรงเลยค่ะคือเขาพูดตรงไปตรงมามากนะคะไม่มีหลอกลวงไม่มีบิดเบือน บอกว่า อาชีพที่เขาจะต้องไปทำที่ต่างประเทศอาชีพที่คุณต้องไปทำถ้าคุณสนใจเนี่ย ซึ่ง พื้นที่ที่คุณจะไปทำนั้นก็คืออยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจจะเป็นที่ไทยกัมพูชาหรือเวียดนาม โดยอาชีพที่คุณจะไปทำนั้นคือคุณจะต้อง แซงเป็นอัยการ ในปฏิบัติการสแกมเมอร์ คือเขาบอกตรงๆเลยว่าคุณต้องหลอกคนอื่นน่ะว่าคุณเป็นอัยการแล้วเนี่ยคือแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็พยายามจูงใจว่าทำเหอะทำเหอะรายได้เนี่ยสัปดาห์ละ 7,200 ดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะหรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 200,000 กว่าบาท คุณคิดดูว่าในขณะที่บางคนจะรู้สึกสิ้นหวังกับการอยู่ในประเทศของตัวเองแล้วก็อาจจะไม่ได้แคร์เรื่องของศีลธรรมจริยธรรมหรือแม้แต่เรื่องของการหลอกลวงรู้แต่ว่าถ้าไปทำแล้วได้เงินเยอะขนาดนี้ นี่แหละ คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนเกาหลีใต้เดินทางไปทำงานและยอมโดน หลอก ไปทำงานที่นี่ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะก็มีการนัดสัมภาษณ์ แล้วก็เน้นย้ำว่าที่คุณจะต้องเอามาเนี่ยประกอบในการสมัครก็จะมีสำเนาพาสปอร์ต สำเนาบัตรประชาชนสำเนาบัตรประกันสุขภาพแล้วก็มีการขอทราบข้อมูลส่วนตัวเชิงลึกด้วยนอกจากนี้โฆษณารับสมัครงานเหล่านี้ก็มักจะมีถ้อยคำที่ออกมาในแนวโน้มน้าวค่ะเช่นจะมีคำว่าไม่มีชาวจีนเกี่ยวข้องคือนี่เหมือนเป็นการตอกย้ำเพราะว่าถ้าหากว่าบอกว่ามีชาวถ้าไม่ได้บอกคำนี้คนอาจจะเข้าใจได้ว่าโอ้ยเดี๋ยวจะต้องโดนทารุณกรรมโดนควักอวัยวะโดนเอาไปขายเพราะว่าแก๊งสแกมเมอร์ชาวจีนเนี่ยถือว่าขึ้นชื่อระดับโลกเขาก็จะมีการระบุเอาไว้น่าจะเป็นแบบเครื่องหมายกาดอกจันเอาไว้ใหญ่ๆเลยนะคะว่าไม่มีชาวจีนเกี่ยวข้องหรือจะระบุว่าปลอดภัยและไม่มีการใช้ความรุนแรง หรือจะระบุว่าอยู่กันแบบเฉพาะครอบครัวชาวเกาหลีให้รู้สึกอุ่นใจว่าจะไม่มีคนอื่นเข้ามาแต่ว่าจะมีเฉพาะคนเกาหลีอยู่ด้วยกันในสังคมเดียวกันเท่านั้นหรือระบุเลยว่าสามารถติดต่อกับครอบครัวได้หลังเลิกงาน อันนี้เหมือนเป็นถ้อยคำที่จะ โน้มน้าวออกแนวเชิญชวนล่อลวงให้ติดกับ แล้วก็ตัดสินใจในการเดินทางไปทำงานตามจุดหมายปลายทางเนี่ยนะคะโดยโฆษณาเชิญชวนในการทำงานแบบนี้กำลัง แพร่ระบาดในสังคมออนไลน์ของเกาหลีใต้ถึงแม้ว่าตำรวจพยายามที่จะประกาศเพิ่มมาตรการในการตรวจสอบแล้วก็ระงับบัญชีต้องสงสัยแต่ว่ารวมถึงมีผู้เชี่ยวชาญอีกมากมายค่ะที่พยายามจะมาเตือนสติว่างานแบบนี้มันไม่มีอยู่จริงงานสบายๆเงินเดือนสูงขนาดนี้เงินต่อสัปดาห์ได้ 200,000 กว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงพยายามจะสื่อสารเรื่องนี้ไปยังสังคมมากขึ้นเพื่อทำให้คนเกาหลีใต้ฉุกคิดและตั้งสติได้ว่า เราต้องระมัดระวังกับเรื่องนี้รวมถึงมีการเรียกร้องไปยังภาครัฐให้ยกระดับในการสร้างเกราะป้องกันให้กับประชาชนเห็นไหม คือคนในทุกๆสังคมไม่ว่าจะอยู่ในสังคมที่เรารู้สึกว่าเขาอาจจะมีการศึกษาเจริญแล้วหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่ ก็มีโอกาสที่จะโดนหลอกแบบนี้ได้แต่ว่าอย่างที่กล่าวไปนะคะว่า คือบางคนรู้ตัว ว่าตัวเองจะต้องไปทำงาน เป็นส่วนหนึ่งของแก๊งสแกมเมอร์แต่ก็ยอมที่จะเข้าไปอยู่ในแก๊งนั้นโดยที่อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้เบื้องลึกเบื้องหลังของขบวนการแบบนี้มันเป็นยังไงมันมีอาจจะโดนการทรมานถูกการกักขังมีการทำร้ายร่างกายหรือว่าถ้าหากว่าอย่างที่เมื่อวานนี้ก็รายงานไปคุณผู้ชมไปดูย้อนหลังได้ในคลิปของเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะเขาอันนี้เป็นสื่อเกาหลีใต้ก็พยายามจะมาสื่อสารกับคนเกาหลีใต้ให้รู้ว่าเฮ้ย มันไม่ได้ปลอดภัยแบบนั้น มีเหยื่อที่รอดมาได้เขาก็เล่าให้ฟังว่าโดนอะไรบ้าง โดนทำร้ายร่างกาย โดนทรมาน โดนกักขัง แล้วถ้าหากว่าทำได้ไม่ถึงเป้า ก็จะถูกขายต่อไปให้กับแก๊งชาวจีน หรือแม้แต่ถูกควักอวัยวะ เพื่อที่จะแบบเอาในเมื่อคุณไม่มีประโยชน์แต่อวัยวะคุณยังใช้ได้ เราก็จะควักอวัยวะของคุณเอาไปขายแบบนี้เป็นต้น สื่อของเกาหลีใต้ก็พยายามจะสื่อสารให้คนในประเทศรับรู้ว่าความน่ากลัวและความชั่วร้ายของขบวนการแบบนี้มันคืออะไรนะคะ ซึ่ง มันก็เลยทำให้ทางเกาหลีใต้ก็มีอีกมาตรการหนึ่งในการที่จะป้องกันนั่นคือเอาเจ้าหน้าที่ของเกาหลีเนี่ยไปตั้งโต๊ะอยู่ที่สีหนุวิลซึ่งเป็นศูนย์กลางของแก๊งสแกมเมอร์เลย เพื่อหวังว่า จะได้ช่วยเหลืออะไรได้อย่างทันท่วงทีเนี่ยนะคะตำรวจเกาหลีได้มีการเตรียมตั้งทีมงานที่เมืองสีหนุวิลเพื่อรับมือกับคดีที่ชาวเกาหลีใต้ถูกหลอกไปทำงานให้กับกลุ่มอาชญากรรมออนไลน์โดยเฉพาะเลยค่ะโดยตำรวจเกาหลีใต้กำลังพิจารณาเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ที่จะไปประจำการอยู่ที่กัมพูชาจากเดิมเนี่ย3นายก็จะเพิ่มเป็น8นายทีมงานเฉพาะนี้จะถูกเรียกในชื่อโต๊ะเกาหลีนะคะโต๊ะเกาหลีที่ว่าเนี่ยจะตั้งอยู่ที่สีหนุวิลแล้วก็จะมีการประสานงานกับทางตำรวจกัมพูชาเพื่อให้มีความร่วมมือในการสอบสวนในคดีได้อย่างทันท่วงทีโดยจะมีตำรวจเกาหลีใต้ประจำอยู่2นายเพื่อรับมือกับคดีลักพาตัวชาวเกาหลีใต้โดยเฉพาะนะคะโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเกาหลีใต้ก็ระบุว่าการจัดตั้งโต๊ะเกาหลีนั้นคือหนทางที่มีประสิทธิภาพที่สุดโดยกำลังปรึกษาหารือเพื่อจัดตั้งโต๊ะเกาหลีนี้อย่างเร็วที่สุดที่สีหนุวิลค่ะ